สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ ก็วันนี้มาชงให้ดูอีกแล้ว คนที่ถามว่ากินกี่เดือนคะถึงจะเห็นผลสำหรับคอลล่าพลัสอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆมันก็แล้วแต่คนนะคะ บางคนก็จริงๆเป็นคนขาวอยู่แล้ว แต่ก็ผิวคล้ำเพราะว่าผิวไวต่อแดดหรือว่าตากแดดมาอะไรเงี้ย อันเนี้ย Aoffy ทานแล้ว Aoffy ขาวขึ้นจริงๆ อันนี้ในกล่อง อันนี้กล่องใหญ่คอลล่าพลัสแปดพันมิลลิกรัมนะคะ มันมีทั้งหมดสามสิบซอง เปิดมามันจะเป็นเป็นแบบนี้ เออ แล้วชงในน้ำน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นก็ได้ ชงออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ดื่มง่ายๆไม่ยากนะคะ ก็ดื่มช่วงแบบท้องว่างตอนเช้าๆหรือก่อนนอน แต่ส่วนใหญ่ Aoffy ชอบแบบตื่นมาแล้วก็ทานนะ อาจจะทานควบคู่ไปกับแบบ เอ่อขนมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนจะบอกว่าลิปที่สั่งกันมาทิ้งที่อยู่ไว้แล้วก็บางทีสั่งของเข้าไปแล้วแบบยังไม่ได้ต้องใจเย็นๆ อันนี้บอกเลยว่าต้องใจเย็นๆจริงๆ เพราะว่าตอบไม่ทันแล้วก็เหนื่อยมากนะคะ ทุกวันนี้ธุรกิจคือแบบมีธุระอีกเยอะ คือพยายามจะแบบว่าตอบได้ทุกคน บางคนก็ถ้าอ่านแล้วไม่ตอบก็ขอโทษด้วย บางคนแบบแค่ส่งมาว่าเออสวยหรือว่าชมเป็นกำลังใจอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณมาก อ่านแล้วก็คือรับรู้แล้วนะคะ ทุกคนความจำดีก็คือจำได้ ถ้าเคยคุยกันต้องจำได้แน่ๆ แล้วก็สั่งคอลลาพลัสนะคะ ใกล้หมดโปรโมชั่นแล้วนะคะ ที่ซื้อกล่องใหญ่แถมกล่องเล็กนะคะ จริงๆตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะแถมแล้วด้วยนะคะ จริงๆก็คุ้มแล้วซื้อสามสิบซองอันเนี้ยกินเข้าไปได้เดือนนึงเลยนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดติดต่อสนใจก็ add ไลน์มาที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง หนึ่ง หก แปด สอง สอง เป็น ไอ ดี นะคะ หรือไม่ก็ถามไปใน Facebook ก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็นเป็นเป็นไลน์ที่ใช้สำหรับขายของ โอเคไหมคะ เวลาคุยกันนะ ก็เดี๋ยวดื่มให้ดูผิวขาวใสจริงๆ อย่างเมื่อวานไปปาร์ตี้ชุดนักเรียน